ทาสบายดีแผ่นแผ่นกีฬาบอน,นเอนเื่เนี่ยกำลังมีการแข่งขันหอบชีทีมระหว่างกองพันใหญ่ชีชุนหนึ่งพบกับกองพันหนึ่งฮาีลูกซอนเนาะในงานเสลิมสลองวันศาสที่อันขออภัยในงานเสลิมสลองวันสันนง,าสสงสา่างกองทัพประชาชนลาวลนครอบเจ็ดสี่เจ็ดีอยู่ที่เดินบานกองพลทหารที่สี่เนาะ ออกองพัในใหญ่สีชุดหมาในชุดสีผ้านเนาะสำหรับกองพันหนึาสมาในชุดสีแดงรดอรถเวียดรถเวียด ทางอนุกรรมการจัดสรรจัดสรรหลดนพระวายอยู่ติดกับขอบสนามงามหลายนึงฮะสิใยมากลุดแล้วทึงมือประตูเนะ,ะเกมกำลังดุเดือดหอบสีทีมถือว่าทาวาทีมได้ชนะแมนจะผ่านเข้าหอบิงชนะเลิศเนะ ในมือวันที่เช้าเดือนหนึ่งช่องคัน66ปอนเบึ้งได้รถเวียดในซูี่ที่จอดเลทุกที <Okay. S 1> <c oughs> สำหรับการแข่งขันแมน <c oughs> ครึ่งเวลาทำอีตบรรยากาศอยู่ที่เบึ้งนี่แมนกองพันสีหนึ่ง

Ba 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 nhu nhu nhu. Nhu nè. <laughs> Ôi lột này cái chọt này đờn kì lạ lự. Ừ. Bay lên đây, đây. lên đi, lên nhưng không biết. Ô. มาได้เวียดัก,ก<ต>ันหนึ่นเลยรุดแล้วอุ้ยลำน่เก <c oughs> ือบเป็นประตูของ1นึ่งาสแล้วอะไรคือติดได้หมดเนะ่ยมาแล้ววะอ่าไอา làm lại đừng hạ sĩ bớt kì đôi kì đôi ôi Sau lập bơ xìm hà thằng trẻ đen men Kít đội nó đưa vào bùa khầm Ui Hoài đi เกมตัดเสือกเนาะตัดเสือกเขาหอบชิงกลกองเชียเขามาในมาลำกันเนาะสามสามคนก็คือตะเกาขั้นตะเกาเนี่อ้นแล้วนะฮอ่ายังเป็นบ้านของกองพันใหญ่ทหารหาาสี่ชุดหนึ่งเนัะ จ่ายให้ม huh? <gy> ือประตูจ่ายเบอร์12บงกองหลังของ4 0 1ชุดเบอร์3ลากไปผ่าน 2, 3ทิมพิพาเบอร์17โอ้กัปตันทีมของอันนั้นห5 4ล่มแล้วเนาะเกี่ยวเอาเนี่ยเอาหละเลยเตยแดดเลยเนาะ พอเวลาเขายังเลือน้อยในการแข่งขันมันยังเหลืออีกสองวันโอ้ไปถิมเลยงต่ดทมลยันเยนูี่ยช่องคู่บ่หมอนีสมีแสงแสงแล้วนได้ด้วังกัน แล้วมาควรอะไรรูปเพื่อนอะไรเช่นโอ้ยแดดจะซีมืออะไรโมไว้แล้วบอลไปแล้ดะมไว้เาเมืองคือเต้นเดินนั่นนั่นด้เนาะเต้าขึ้นฉลางกับเต้าขึ้นแข่งขัน เป็นลูกพี่คิกของกองพันใหญ่สีชุดหนึ่งกัปตันทิมเบอร์อสิบำลังสิเปิดบ้านเปิดลูกนี่โอ้ยอสอง,ส,องสามโมงยังมีจุดโทษเขา,าวาน มีเ,เจตนายมันคำ เป็นบานตังเตะของหนึงห้าเนาะเปิดเตะแหง้งในเบอร์หกสิบเก่าอ่จ่ายมา,ายเป็นได้ตายน<ป>ึงดิ ดกดเอาติดบนยูทูปบนยูทูปเอาไว้ชื่อค้ำมอลินแฟนลินมามอว์ลินยูทูปนนเนี่นนนนยฉันเอามีคนแถวใต้ไนซ้ำหนึงห่งเลยไปไปมอบไปเขา,า,าเดินมอวผ่านตัวเดินผ่านนี่คนคอยกับเมย์คอยไปกวดตลอดกวดแล้วอะไรอย่างนั้นคือเป่า ค่อยไลฟ์ทางยูทูบเดี๋ยวนี้การว่าทอดได้สมมติว่ามันได้เวลาเริ่มันเริ่มต้นผ่านนะคนติดตามให้ให้ได้พันคนแล้วเวลาของคนเบิ่งให้ได้สี่พันชั่วโมงบอลไปบอลและโฮมไปเลย่มห้องสี่พันแล้วก็ผ่านแล้วกันเฉอร์และหนักข่าวไทยเขาปลดถูกเนาะมมิดเด่้ลไทยไล่ไล่เออไายไล่ไล่มันหนึมันไม่ไล่แบบมันติดเดิ้ลมิดเดิ้ลาย ตอนนี้มันมันมันแพ้ไปเมื่อไหรมันแพร่ไปอะไรเป็นเพื่อนอะไรต่างมันก็คือเออตัวตัวเฮาเบิ้งนี่มันเป็นเพื่อนกับยอดเบิ้งกับอะไรรุดแล้วลุดแล้วลุดแล้วเป็นประตูบ่าบ่อเป็นมันตัวนี้ง่ายกว่าเพชรได้ปอนเพชรแต่ว่าเรื่องคนเขาทั้งง่ายอันเพชรทั้งเพชรนี่เขาทั้งง่ายเขาเขาเลื่อนไปก็เห็นหมด อี่นั้นได้อยู่ไทยอี่นั้นอยู่ไทยมันอยู่ไทยเลยมันมีผู้บ่าวแด้แบบมันไม่อยู่ไทยแล้วมันไปเห็นงานแล้วมันสร้างไอ้ทั้ำยูทูบทำเออติดต่อไปติดต่อไปผิดพลาดมันนี้ยอดดูมันไลน์แล้วเนาะมันได้เงินเงินยูทูบโบลุดได้สามร้อยสี่รอยเหรียญโบเขาได้เขาเดือดอาบุกอาบุก กว้งทำต่ำแล้วนะคือพวกอก้อยบอลล้วระดับเจ็ดแปดร้อยคนเออได้เป็นพัดกันจะดุจะดุลงถ้าบอลถ้าลงก็นหรอคลิปเลิกเลิกกันมันก็รวยนัเงินในบัลซีมันเต็มเลิกกันไหมคำกันไหมเลิกแล้วเลิกแล้วนำกันแหละนำกันแล้วจัดแล้วนำนอยู่นำกันโอ้เลิกกันได้เนาะ มันกดเนาะกนะเขาจะได้ลูกได้ล้านนึงป่าเนาะพี่นองมีเรื่องสะไรโอ้มีเงินพันบาทเอาเฮีย เเ,เออง,งินไปได้เหี้ยเอาไปเลยริบบกกรอก <c oughs> เออมีอันนั้นชิปเอกนี่ใครจะมีบัตรนะ่ะเขาด,ดมาชิปเอกปอนหัวไปเอลมาลินนีเลย ชมต่อการแข่งขันกีฬาเตบานระหว่างกองพันใหญ่ชีชุดหนึ่งพบกับกองพันหนึ่งหาสีแต่ละกองพันใหญ่ชีชุดหนึ่งมาในชุดสีผานดและกองพันหนึ่งหาสีมาในชุดสีแดงเปิดลงในกี่น้อยเออโ้เหล่านี้ก็มัดและแหงเนัะป่อน ไปเต้นอะไรกยังมวิทย์เลเนาะจ้าลยืนหัวอยู่ไหนมันมีห้องนะห้องประมาณสเมตรสองบอลเต้นสองเมตรเนาะแล้วก็ดองจับห่าวหน่อเลยไปจ้บัวเหัวจะบัเป็นแนเป็นบานโยนของกองพันหซีหรือว่าลูกศรเนาะ

ว่าแล้วชิปไปยก็ธรรมดาเออเขากระแบงให้เลยช็อตเข้าไปชีชุดหนึ่งยังได้บ้านอยู่ชีชุดหนึ่งเบอร์หกจ่ายจ่ายให้เบอร์สิบกับตันทิมอืมตันว้าวลุด Ô rút lèo bớt ô chứ bói nó, khăn hòn, chứ nó, chứ nó, chứ nó, chứ chứ nó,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  บรรยากาศนักกีฬาบาลทรงเนาะกำลังวอร์มกระเกี่ยมลงสู่สนามการแข่งขันกรชิมีทางกระต่อวายเนาะ้วกาไปตั้งในห้อโอมองให้ผู้เก็บกระเป๋าแสนกิน เมาเลยเนี่ยเจ้าของเมางามเลยเกี่ยวมาเป็นบ้านโยนของกองพันหนึ่งี โอ้ดังหับเขาออกไววเลยเนาะนกนังหับอินโฮมบ้านในเชื่อสายลูก <c oughs> อคอยไปถามมันเป็นยังคือเชียงไง่เอานังหับไปผูกแคนมันนังหับแท้อ้าวรุดแรกบอว์บิบเจ็ดพิมพามาจังไดอันบอคุยชิบบนเลือลูกนี่อ้ย หลอดไปเนะเาะอา่ราฮัรับผ่านการแข่งขันมารประมาณสาวนาทีเนะาะสกอร์สเสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ยังก่อดฮอตชุดน,น,นันมันก็มาทันเลิ่ตั้งโตเานาะมีแนวนพิกนะามาทันเลย ฉะนั้นมันจะมีว่าแบบตักเตะหลักๆอะ้รยังรุนแบบเรียกว่ากมืนนึง้ยังรุนอกนะครับในน่าเห่นเตะโบวิทจางเดิเป็นกางของตัวเองเป็นบานตังเตของกองพันหนึ่งฮาซีลูกช้อนในเป็นกองพันไม่ในกองหอยกระเเนี่ยผ่านนมาเสียบาบกั ตั้งในกินนะในกินดีนะครับอ้าจบการแข่งขันในเคิงเวลาทำอิด <c oughs> มาไปเชิอนะนะอั่นนะปอนซูชารีมานั่งกินนีะพี่จอมน้องทงหนึ่งกินคนละมาเบื้งเต้บ้านนะน่ะไปเลาะกันบนะ้างซะไปเลาะเลาะตรงกันเลยไปไปมามมม มันไม่ได้เลาะมือหมดเงินเปนนำซุ้นี่นะฮะเฮ้ยเป้อ๋มาไวแล้วค่อยค่อยเบิ่งเลือดลาดเล่านักกีฬาผัก băng bên khai lịch tí các bạn. Chút khai Chục chục nãy ยังได้เล่นตั้งไปเสร็จ

ม,ามาัอะไรแม่นักกีฬาบาัดส่งของ,องของพันสองสองเจ็ดเนาะกำลังกระเกลียมลงสนามเบอร์หนึ่งลิกเดทวงโอ้สกายลงตัวจริงเลยใช้นำไหนกะินได้เวลาน่กินะมากคร,รับเ้าจะไปเจอกินบ้ กินไมิน้ำนะกินน้ำกันนะมามามกองพันเรามามมาโอยเจ้ายันมันเมิดตาหนักกีฬาเรือ,อพคุจนจะได้จะขึ้นยุ่คุณหมมิดตาตก,ก,ก,กินัน้นตายยุนสามปีแทน ไ้ด้เบอร์ิบสี่นะการไ่ม้วปขึ้นยืนเทิงไปจะจะชิมอะไก่อนวะ ชิงทีนี่กับบกคดชิงทีนึงว่ามันนี่ชิงทีสามสำหรับมืออื่นแมันจักไปใส่มดเลยคาเซียกันาเซียโบมีนะโทรมาไล่ยๆเลยสำนัก ด้วยเขาพัดเขาควบคนแล้วงซาโอ้บรรยากาศคนกำลังเริ่มไลา์ขึ้นไล์เนาะองไ่่ได้ียยาม่ด้เรื่องเลยลยาู้ dia nak apa nak